บอล
โอ้ยเป็นการกับสายน้ำในเที่ยวที่สองเหลือกุลสตรีเหลือว่ากุลสตรีนี่แหละครับว่าหญิงไทยใจกล้าดาบแกว่งแปลก็ไกวยาม เรือเอาแล้วเพื่อสืบสานมรดกวัฒนธรรมแห่งสายน้ำสยามประเทศชนิดที่เรียกว่าจันทร์ขจรเที่ยวแรกชนะไปแล้วเที่ยวนี้มาอยู่ร่องน้ำแดงเที่ยวแรกนั้นชนะไปเที่ยวแรกนั้นอยู่ร่องน้ำน้ำเงินเที่ยวนี้จันทร์ขจรมาอยู่ร่องน้ำแดงจะเกิดอะไรขึ้นจะมีน้ำสามแต่ว่าเรือคู่นี้เป็นเรือคู่พิเศษบอกตรงๆเลยไอ้คอสซี่เจ๊พรไว้ไงไอ้คอสซี่จะมีเที่ยวสองเที่ยวสองนี่จะเอาชนะแบบลอกกันคนละเที่ยวหรือไม่
เอาเลยครับถ้ามองด้วยสายตาครับแม่ก็ถือว่าลงน้ำสีแดงครับจานขจรบอกว่าเที่ยวนี้ทำได้จะมีของแถมหรือไม่ครับเที่ยวเรือพิเศษออสซี่ออสซี่หนีแล้วออสซี่หนีแล้
หนีแล้วเจ๊พรสลับไปพายแล้วไอ้น้องพรมันสลับไปพายลงไปออสซี่หนีแบบนี้จันขจรว่ายังไงน้อย
ว
น้อยใจขจรแต่ว่าเป็นสุภาพสตรีตีบี้ไปออสซี่ไอ้น้องพรหนี
เส้นชัย ครับขออนุญาตตัดสินครับลำเนินครับออสซี่เป็นเรือชนะครับลงน้ำน้ำเงินครับออสซี่เป็นเรือชนะครับ
คู่นี้เจ้ากันก็แล้วกันชนะคนละ